กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่าน วันนี้กูมาประจานอีกรอบ แต่พี่ไม่ว่าอะไรนะ พี่จะพูดให้ตรงๆ แล้วคำทำนี้ น้องจะต้องจำไว้ โดยพี่ไม่ใช่คนเลวคนร้าย พี่ไม่นักเลง โดยพี่นักเลงอยู่แล้ว จบไหมอีสัตว์ ไม่มีไมค์ไม่เกี่ยว เสียงมันคือเสียงไหนก็คือเสียงนั้น ไมค์มันทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ พอได้ไมค์มาปุ๊บ เสียงมันก็จะเหมือนเดิม คิดดู แต่บางครั้งก็เสียงใหม่ ถ้าอยากรู้ไหมเสียงไมค์นะไม่เกี่ยวหาเลย พูดจริง อยากรู้ไหมมันเกี่ยวตรงไหน เกี่ยวกับจิตใจของคุณ คุณรู้จิตใจของคุณยัง จิตใจของผมรู้แล้ว รู้ไหมทำไมซับมึงถึงนี่ อาจจะมีคนมาติดตามมึงในกลุ่มกู กูก็ไม่อยากทำแบบนี้ แต่ส่วนมากเพื่อนน้องใช่ไหม พี่ไม่ว่าหรอก แต่เพื่อนน้องมันไม่เข้าใจ แล้วน้องมาด่าพี่ น้องไม่ใช่เด็กเอก แต่พี่ก็ไม่เชื่ออยู่ดี เพราะน้องยังไม่มีจิตใจของตัวเอง กูขอพูดได้ตรงจริงๆ โอ้ย เป็นหวัดเว้ย กูจะพูดให้จบเร็วๆ กูต้องรีบไปเล่นฮอนต่ออีกแขก เว้ย โอ้ย เป็นหวัดหนักชิบหายเลย พูดตรงๆเลยนะ ว่า เอ้ย น้องกดเท่าไหร่ มันก็ไม่ทำอะไรได้หรอก YouTube มันแค่ได้แค่บางอย่าง สนุก บางครั้งเราก็สร้าง channel ตัวเอง จะพูดอะไรดีวะ เฮ้ย ก็ให้คนอื่นดูเพื่อความสนุกสนานของตัวเอง ของผมก็เหมือนกัน ของน้องเขาเหมือนกัน คงเข้าใจนะ พี่ไม่ว่า แค่มาประจานแค่บอกดีๆ โอ้ย คิติวันนี้ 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 เลิกแม่งไอ้คนตีน คิติวันนี้ ฟังโดยตรงนะ นี่คือคิติที่ทำให้มึงต้องจำ กูจะไม่เรียกเด็กก็ได้ แต่กูจะเรียกมึง แค่นั้นแหละ โดย เอ้ย ขอนิดหนึ่งน้อง ยังไงเสียงมันก็เหมือนอยู่ดีอะ พี่ก็ไม่อยากกดลงให้นะ แต่น้องหาสงครามกับพี่เองอะ
อัดอยู่เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยยินดีการ Demon X
โอ้ย น้องอยากรู้ไหมเครื่องพี่ดีไหม ไม่ดี พี่กำลังเก็บเงินซื้อเหมือนกัน เออ แล้วคติวันนี้คือ ชัยชนะไม่เกี่ยวกับอะไร แกทำอะไรได้ รู้ไหม เอาใหม่ คติของจริงอะคราวนี้ สิ่งบางอย่างอาจทำอะไรไม่ได้ แต่ด่าไปก็ได้แค่นั้นใช่ไหมคตินะฮะ ถามหน่อย ทำไปเพื่ออะไร มันได้อะไรไหม นี่คือคติของผม ทำไปได้อะไรไหม โดยไปหาเรื่องคนอื่น จงจำไว้ ถ้าลืม จิตของแกจะเสียไป พี่ขอพูดให้ตรงๆ พี่รู้ที่อยู่ของน้อง รู้ที่ทุกอย่างด้วย โดยกูแฮ็กอีเมลของมึง กูพูดโดยตรง อย่าให้กูตามไปถึงนะ ถ้ามีเรื่องอีกรอบ ไม่มาว่าอะไร แค่บอกดีๆ ถ้าไม่ดีๆ โดนตามอีกแน่นอน พี่จะตามไปตอนอายุ 15 หรือ 16 เพราะพี่จะเริ่มไล่คนละ บอกคำเดียว เพราะพี่ไม่ใช่จะเป็นนักเลง แต่พี่ไม่ชอบเด็กพวกอย่างนี้ แม้ไม่ใช่เด็กก็ยังไม่รู้ว่าอายุไม่เคยบอกอ่ะ ต้องรู้อายุก่อนถึงจะรู้ ถ้าบอกโกหก ฟ้ามึงจงลงใส่มึง แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ไม่ว่าน้องบอกดีๆ เพื่อเข้าใจ ถ้าไม่ดีจะตามไล่ จะตามไปถึงเลย คอยดู ไปแล้วครับผม คติสอนใจวันนี้จาก Folk Gamer TH 007 ทำตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ตัวเองจะทำได้ ว่าจะหาเรื่อง ตัวเองอาจจะมีเรื่องของตัวเองก็เป็นได้แต่ละครั้ง นี่คือคติของ Folk Gamer TH 007